สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สิบห้านะคะสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงห้านาทีสิบนาทีนาฬิกายู่ข้างหลังพ่อกำลังกินกล้วยนะคะขนมปังหมดขนมหมดกินกล้วยกับกินกล้วยกับนมนี่แก้วนมวางอยู่เนี่ย แก่หนมอะไงียนีกินกล้ยกับนมนะคะกล้วยหอมกินกล้วยหอมกับนุมเลยจุ๊บเปะพ่อบีบอ่ะอืมมือบียกินอืม phải ăn quế với nồng này người na ní người na này cha ăn quế cha không ăn ăn được không ăn ăn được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  ăn <g ül s> เออโอ้มือเปืบบ้อนหมดแล้วเดี๋ยวเอาแกที่ชู่เปียยเช็ดมือพอเขาต้องบีบีพอต้องบีบีก่อนกินกล้วยหอมกับนมนะคะนี่แก้วนมแก้วอยู่ข้างๆสวัสดีค่ะ khó khăn leng đi khăn leng khuyên giới à, chân mưu mm. chân mưu gần chân mưu à chân mưu chân mưu chân mưu ờ, chân mưu <laughs> mm. chân mưu ờ, chân mưu mm. <laughs> เดี๋ยวไปดูแม่กันไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ